Hello student, I am your teacher. My name is Teacher Miu. I'm great to see you here again. Today we are going to learn about fruits. Fruits. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะก็ได้กลับมาเจอกับครูหมิวอีกแล้วนะคะ กับคาบเรียนภาษาอังกฤษค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูหมิวนะคะจะพานักเรียนนะคะ ไปทำความรู้จักเกี่ยวกับผลไม้ค่ะ หรือภาษาอังกฤษพูดว่า fruits fruits ที่แปลว่าผลไม้นะคะ โอเค ผลไม้ที่นักเรียนรู้จักมีอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างให้ครูฟังได้ไหมเอ่ย มีแอปเปิลเก่งมากค่ะ อะไรอีกคะ ส้ม อะไรอีกเอ่ย กล้วย เก่งมากค่ะ แล้วก็อะไรอีก ลูกพีชแล้วก็อะไรอีกคะองุ่น โอเค 5 อย่างเนาะที่เรายกตัวอย่างมา โอเค แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยผลไม้พวกนี้เขาพูดว่ายังไง เขาออกเสียงว่ายังไงกัน เดี๋ยววันนี้นะคะครูหมิวจะพานักเรียนเนี่ยไปฝึกออกเสียง ผลไม้พวกนี้เป็นภาษาอังกฤษค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะนักเรียน ครูอยากให้นักเรียนนะคะ ออกเสียงตามครูด้วยนะคะออกเสียงตามครูนะคะ fruits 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 โอเค ต่อไปเราจะมา spelling พร้อมๆกันนะคะ F R U I T S fruits fruits แปลว่าอะไรคะเด็กๆ ผลไม้เก่งมากเลยอะ fruits แปลว่าผลไม้นะคะ โอเค ต่อไปดูผลไม้กันเลยว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไรคะเด็กๆ ดูรูปภาพนะคะ สิ่งนี้คืออะไรเอ่ย What is this? มันก็คือกล้วย โอเค กล้วยในภาษาอังกฤษพูดว่ายังไง spelling พร้อมๆกันนะคะ B A N A N A S bananas bananas แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่ากล้วย เก่งมากค่ะ ต่อไปดูผลไม้ชนิดต่อไปเลยนะคะ สิ่งนี้คืออะไรคะเด็กๆ What is this? นี่คืออะไรเอ่ย นี่ก็คือส้มนั่นเอง ส้มภาษาอังกฤษพูดว่ายังไง O R A N G E orange orange แปลว่า ส้ม เก่งมากค่ะ ไปดูรูปภาพต่อไปเลยค่ะ สิ่งนี้คืออะไรคะเด็กๆ นี่คือลูกพีชค่ะ ลูกพีช โอเค ลูกพีชนะคะ เราจะไป spelling พร้อมๆกันเลยนะคะเริ่มคำแรกค่ะ เริ่มที่ตัวแรก P E A C H peach peach แปลว่า ลูกพีช เก่งมากค่ะ What is this? What is this? This is apple เก่งมากค่ะ A P P L E apple apple apple. Very good. Okay, so next. What is this? What is this? มะละกอ เก่งมากค่ะ P A P A Y A papaya papaya มะละกอ So next, what is this? What is this? องุ่น เก่งมากค่ะ มันก็คือองุ่นนั่นเองค่ะ โอเค spelling พร้อมๆกันนะคะ G R A P E S grapes grapes องุ่น What is this? What is this? นี่คืออะไรคะเด็กๆ แตงโม เก่งมากค่ะ โอเค ต่อไปเราจะไป spelling พร้อมๆกันเลยนะคะ W A T E R M E L O N watermelon watermelon แปลว่า แตงโม เก่งมากค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้ ต่อไปเราจะมาทบทวนกันค่ะ มาทวนกันว่า ที่ครูสอนไปเมื่อกี้เนี่ยมีผลไม้ชนิดอะไรบ้าง นักเรียนจำได้หรือเปล่าคะ โอเค ชนิดแรกเลยคืออะไรคะทุกคน bananas bananas เก่งมากค่ะ มันก็คือกล้วยนั่นเองนะคะ ต่อไปอย่างที่สองคืออะไรคะทุกคน เก่งมากเลย แตงโมนะคะ watermelon watermelon แปลว่า แตงโม เก่งมากค่ะ ชนิดต่อไปล่ะคะ คืออะไรเอ่ย ใช่แล้ว แอปเปิลนั่นเอง apple apple แปลว่าแอปเปิลเก่งมากค่ะ เอาล่ะ ต่อไปคืออะไรคะ ชนิดที่ 4 ก็คือ ส้ม orange orange เก่งมาก อันนี้คืออะไรคะทุกคน papaya papaya แปลว่ามะละกอ ต่อไปอย่างสุดท้ายแล้วเหลืออะไรคะ grapes grapes แปลว่าองุ่น โอเค เมื่อกี้ครูได้นำเสนอเป็นหมดกี่อย่างคะ หนูลองนับ ดูซิว่ามีทั้งหมดกี่อย่างผลไม้ที่ครูโชว์อยู่ตรงนี้ มีทั้งหมดกี่อย่างเอ่ย one two three four five six กี่อย่างคะ 6 ชนิดนั่นเองเก่งมากค่ะ ต่อไปเราจะไปทำ worksheet กันนะคะทุกคน โอเค ไปเตรียมใบงานของทุกคนไว้เลยนะคะ เราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำความรู้จักเกี่ยวกับชื่อผลไม้ในภาษาอังกฤษนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำใบงานกันค่ะ ใบงานของหน่วยนี้นะคะ จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน จะมีทั้งหมด 2 ใบด้วยกันนะคะ 2 ใบด้วยกันเนาะ หนูไม่ต้องตกใจนะลูกว่าเราจะทำ2ใบไม่ใช่ค่ะ ในหน่วยนี้นะคะครูจะให้นักเรียนนะคะ ตัดกระดาษค่ะ ตัดนี่เลย ตัดผลไม้ตรงนี้ ตัดตามรอยเส้นประเลยค่ะ เพราะว่าคำสั่งเขาบอกว่า cut and paste the fruits ก็คือให้ตัดผลไม้ตามรอยเส้นประตรงนี้เลยค่ะ แล้วพอตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาผลไม้ที่เราตัดนั้นอะไปวางเรียงหรือไปติดใส่กับตามรูปภาพตามวงกลมนี้เลยนะคะโอเค เราจะมาทำไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน โอเคค่ะ เราก็จะมาตัดรูปผลไม้เลยนะคะ เดี๋ยวครูจะเลือกตัดอันแรกเลยก็คือส้มค่ะ ตัดตามรอยเส้นประเลยนะคะอ๋อแล้วก็เวลานักเรียนตัดผลไม้นะคะ ตัดกระดาษนะคะครูอยากจะให้นักเรียนนะคะ อยู่ใกล้ๆกับผู้ปกครอง หรือคุณพ่อคุณแม่ของเราด้วยนะคะ เพื่อว่าความปลอดภัยในการใช้กรรไกรค่ะ เดี๋ยวมันจะตัดมือเด็กๆนะคะ ต้องระวังให้ดีนะคะ นี่นะ ตัดตามรอยเส้นประแบบนี้เลยนะคะทุกคน ตัดทุกแผ่นทุกรูปเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้น เราก็จะนำไอ้ที่เราตัดแล้วเนี่ย มาติดกาวค่ะ นี่คือกาวนะคะ แล้วก็ทาลงไปเลย ทาให้ทั่วกระดาษเลยนะ โอเค หลังจากนั้นเราก็ นำ แผ่นนี้ไปติดลงบน กระดาษอีกแผ่นหนึ่งแผ่นใบงานของเราลงตาม อันนี้เลยนะคะ แบบนี้ โอเค ต่อไป อันต่อไปครูก็อยากจะให้นักเรียนนะคะทำเองเนาะเพราะว่าอันนี้ครูทำเป็นตัวอย่างให้ดูแค่หนึ่งอัน แล้วอันที่เหลือก็ให้นักเรียนไปทำเองไปตัดตามรอยเส้นประเอง แล้วก็มาติดตามรูปพวกนี้ โอเคนะคะ โอเคค่ะนักเรียน นี่นะคะก็คือใบงานที่ครูได้ทำเสร็จแล้วนะคะ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ โอเคนะ ครูก็ได้ตัดอย่างที่ครูอธิบายไปตอนแรกก็คือครูจะตัด ผลไม้จากอีกแผ่นหนึ่งก่อน แล้วหลังจากนั้นก็นำไปทากาว แล้วก็มาติดตามรูปทรงที่อยู่ในแผ่นใบงานนี้ ให้มันตรงกันนะคะ โอเค ครูหวังว่านักเรียนจะทำถูกต้องเหมือนกับครูนะคะ โอเคค่ะสำหรับการเรียนการสอนในหน่วยการเรียนรู้เรื่องผลไม้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ โอเค Thank you for watching. See you again next time. Bye bye.